รักมากแล้วราคาที่เห็นเนื่องจากมีคูปองซ้ำด้วย249
ทราบค่ะ
บาท
เอาเหรอคนละอันนะ
249 บาทซึ่งแปลว่า
ทราบค่ะคือไม่ใช่เรานะ
ใบหนึ่งไม่ถึง125 บาทนะครับคือถ้าใครมีแผนอะจะเปลี่ยนหมอนอยู่แล้ว
เราต้องมีแผนเลยเหรอ
มั่นใจมากว่า124 125 บาทเนี่ย เราหาหมอนคุณภาพแบบนี้ไม่เกิน100กว่าบาทอยู่แล้วหมอนดีๆแต่อันเนี้ยเป็นหมอนที่ได้ราคาตัดพิเศษมาในไลฟ์ครับแล้วแบรนด์อย่างที่บอกว่า Dunlopillo ซึ่ง คือเขาไม่ได้พูดเองว่ามันกันไรฝุ่นนะครับคือมันมีพิสูจมาจากแลบทุกอย่างว่าวัสดุที่ใช้อันนี้คือสัญลักษณ์กันไรฝุ่นเห็นไหม คือมันเป็นปลอกหมอนที่กันไรฝุ่นด้วยตัวมันเองแล้วก็มีเหมือนกับการทดลองการทดสอบการวิจัยมาแล้วอย่างที่บอกว่าราคาที่เอามาให้ เป็นราคาที่ ก็
เอาไปไว้ในห้องน้ำก่อนเลยได้ปะตอนเนี้ย
ลองไปเทียบดูว่า ถ้าสมมุติว่าไปหาหมอนอยากหาหมอนใหม่ตามตลาด ราคาก็ไม่ได้ถูกไปกว่านี้แล้วก็ไม่ได้คุณภาพ แบบนี้หรืออาจจะไม่ได้หาง่ายนะที่เป็นคุณภาพแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาอย่างที่บอกอะว่าคนมานอนบ้านก็จะเห็นว่าเอ้ยเราใช้หมอนแพงเป็นหมอนเกรดแบบ ใช้ในโรงแรมได้ยังไม่ขี้เหร่เลยตัวเนี้ยจริงๆครับ
อาจารย์ตูนบอกนอนตักดีกว่าครับไม่ต้องซื้อหมอนหรอก
ใช่เหรอครับ
เขาบอก
ใครนอนตักใครครับ
พี่นอนตักอาจารย์ตูนเขาบอกเขาบอกเขาไม่มีซื้อหมอน
เขาให้พี่หมูนอนพื้นนี่เอง
อ้าวทำไมหนูเป็นคนอย่างนั้นล่ะพี่พีช
249 บาทเนาะตะกร้าฮอตมากจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายเงินให้หน่อยหมอนราคาแบบนี้พูดจริงๆกับตัวแบรนด์ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วแบรนด์นี้ขายอยู่บนห้า
ค่ะ
งดีๆเลยนะตัวเนี้ยในเครื่องนอนในล็อกเครื่องนอนแบบที่เป็นตัวแบบพรีเมียมอ่ะ
ค่ะ
จะเห็นยี่ห้อนี้
ค่ะ
เตียงเติงฟูกอ่ะมีตั้งแต่แบบหลายหมื่นจนขึ้นหลักแสนอ่ะ
ขออนุญาตบอกค่ะ
ว่า
ไลฟ์ที่พีคกับบุ๋มเป็นไลฟ์ที่ได้ราคาถูกที่สุด
ใช่เขาบอกว่าไลฟ์เราเนี่ยเราอ่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยน่า
ไปต่อรองเขามาได้ราคาดี
แล้วก็ซอส
ใส่ไปแล้ว
ที่สุดนะก็คือ 249 บาท249
มะเขือเทศ
บาท
เพราะตอนแรกที่ตอนที่พีขายไปอ่ะ
ไลฟ์อื่น แพงกว่านี้
ได้ 25ตอนแรกเลยจำได้ราคา
269 289
259ประมาณ
269
อะไรสักอย่าง
เออเนี่ยประมาณเนี้ย
หมอนข้างมีไหมคะ
269 มีสิครับ
มีสิคะ
มีสิครับแล้วหมอนข้างเนี่ยคุณสมบัติผ้าแบบเดียวกัน คือเนื่องจากหมอนมันอยากหมอนข้างเนี่ย
ต้องไปเป็นเซ็ต
เราซื้อหมอนหนึ่ง เราซื้อหมอนหนึ่งชุดจะได้หมอนสองใบซื้อหมอนข้างไปหนึ่งอันก็ไปกอดได้เลยไปวางตรงกลางนะครับ
เวลาเราโกรธกันแล้วก็หมอนข้างขั้น
แล้วเหมือนกัน
ทุกวันนี้หนูก็เอ้ยหนูกับพี่พีทอะเอาหมอนข้างขั้นสองอัน
เฮ้ย
ก่อนถึงเพราะไอ้เป็ดอีกหนึ่งตัว
ฟูมากดูฟูมากแล้วหมอนข้างราคาแค่189 บาท 189 บาท
จะบอกว่าหมอนขอรี
อ่ะพี่เก่ง
ไม่คาดหวังคิดว่าใช้ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งก็ยุบ ยังใช้มาจะเดือนแล้วว่าเป็นเดือนแล้วแต่เอามาขายอะไม่ยุบ
พี่เก่งบอกว่าใช้หมอนข้างมาแล้วเป็นเดือนไม่ยุบเลยตอนแรกคิดว่าอาจจะ 50-50 มันจะฟีบหรือเปล่าไม่มีนะครับการคืนตัวทุกอย่างเพราะอย่างที่บอกว่าเขาใช้นุ่นใยสังเคราะห์ข้างในอ่ะ
เท่าไหร่คะหมอนข้าง
189 บาท จริง
รอรีวิวเลยอะหมอนข้างกับหมอนเนี่ย
ลด
ผมอ่ะ
แล้ว
เองเลยนะ
ข้อดีคือกันไรฝุ่นเหมือนกันตัวใยสังเคราะห์ใช้แบบเดียวกันหมอนน่ะเป็นอะไรที่นอนดีๆเราจะไม่ปวดคอนะอันนี้พูดจริงๆ
ค่ะ
คือแล้วก็หมอนน่ะ
เนี่ยมันไม่ได้เจอแล้วมัน
ควรเปลี่ยนนะควรเปลี่ยนคือหมอนนะต้องเข้าใจว่ามันก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคแบบนึง คือหมายความว่า
ตกใจไง โอ้
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
เราไม่เคยเปลี่ยนเลย
เดี๋ยว พี่ไปเอาตุ๊กตาทองมาให้
โอ้ my god
อ้าวไม่เคยคือจริงๆผ้าขนหนู เราก็ไม่สามารถใช้มันได้ตลอดนะ
อ่ะพูดถูก
อ่าใช่อะไรใช่
ถูกคือพอเราใช้ถึงพักหนึ่งถึง
มีเหตุผล
ใช่นี่
ซักไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่เอาวันนี้
เหมือน underwear คือมันควรจะมีจุดหนึ่งที่เราเปลี่ยนมันนึกออกใช่ไหมหมอนเป็น
นี่ รถปะ
product อีกอย่างหนึ่งที่พอใช้สักพักหนึ่งอ่ะควรจะเปลี่ยนนะเพราะหน้าเราไปซุกกับมันตลอดเวลาแล้วก็
ค่ะ
ควรเลือกตัวที่กันไรฝุ่นได้นะคือไรฝุ่นนะเป็นตัวที่ทำให้เกิดภูมิแพ้สุดในมนุษย์แล้วล่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าตัวแต่ก่อนอ่ะผมเป็นหอบเนาะแต่ก่อนผมเป็นหอบหืดตอนเด็กๆอ่ะ
จริงเหรอถามจริง
ใช่แล้วตัวที่แพ้อย่างเดียวเลยคือไรฝุ่น ถามแก้มบุ๋มได้ไปเห็นผลมาก็คือมันจะไปเจาะแล้วตรวจได้
ไม่เราแพ้อะไรฝุ่นแต่ถ้าเราแพ้ภูมิกรุงเทพอะ
อุ๊ยอันนั้นก็แบบ ต้องถามพี่ป้านะคะดึงกิ่งสักแล้วล่ะค่ะ
แต่จะบอกงี้ว่า
ไวนะ
จะบอกว่าตัวไรฝุ่นเนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันไม่มีนวัตกรรมตัวหมอนที่กันไรฝุ่นด้วยตัวมันเองมันต้องไปซื้อปลอกมาใส่ซึ่งปลอกเป็นหลักร้อยแหละ
ค่ะ
อันเนี้ยราคาหมอนแบบที่บอกตกใบละ124 บาทเท่านั้นแล้วก็กันไรฝุ่นด้วยหมอนข้างก็กันไรฝุ่นด้วย
จบ
ถ้าใครอ่ะมีแผนจะซื้อหมอนใหม่หรือจะเปลี่ยนอยู่แล้วเอาเลยเพราะว่าจริงๆมัน คือคุณภาพในการที่
หาตะไคร่ด้วย
แบบมันพองกลับคือมันไม่ใช่หมอนที่แบบนอนแล้วตายอ่ะ
ขอจับได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้
แล้วมันรองรับสรีระด้วยเนาะ
อันนี้คือใช้มาแล้วด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะอันนี้คือเราใช้มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ทดลองอยู่ในถลกปลอกหมอนอยู่นี่ไง
ใช่เพิ่งถลกปลอกหมอนออกมา
นี่อยู่ใน
อันนี้คือใช้จริงใครเล็งหมอนอยู่ กดซื้อได้เห็นตะกร้าฮอตหลายร้อยมากจ่ายเงินให้หน่อยนะครับหมอนข้างเป็นอีกอันหนึ่งที่ราคาดีมากในไลฟ์ใครเล็ง
ค่ะ
Dunlopillo นะแบบที่บอกว่าในไลฟ์นี้ราคาดีที่สุดแล้วล่ะ
จันตุนกับแบงค์ยางไม่คะซื้อไปทั้งเซ็ต
พอเขาทำโปรให้
จะน่าอยู่
ยังไม่ถึง 500
เฮ้ยเอาของไอ้
ฮะ
ซื้อไปทั้งเซ็ตคือ
กระดิ่งไปด้วยขวดแดงอะ
249 บาทบวกกับ
189
189
ได้อะไรบ้างนะคะเพิ่งมา
ได้หมอน 2 หมอนข้าง1
ได้เอาอะไรผม
พี่หมูเอาหมอนข้างไปนอนแทนคนข้าง ยังไม่ถึง500เลยค่ะ
จริงๆคือใครเล็งหมอนอยู่
ถ้า ราคาที่พี่ปูกดคือได้อะไรบ้างนะคะ
หมอน2ใบแล้วก็หมอนข้างหนึ่ง
อ่ะทั้งหมดเป็น438 บาทนะพี่พีทได้อย่างนี้ นี่อ่ะ เนี่ยในราคา 140 438 บาท
ใช่แต่อย่างที่บอกครับว่า
เนี่ยหมอนสองหมอนข้างหนึ่ง
ตัวหมอนอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบหมอนแบบกะโหลกกะลานึกออกใช่ไหมมันเป็นหมอนแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์อยู่มานานมากแล้ว Dunlopillo น่าจะแบบหลักร้อยปีได้
อันนี้ก็ไกลไรฝุ่น จับรู้เลยนะว่ามันกัน
ใช่ เพราะตัวปลอกเวลากันไรฝุ่นมันจะลื่นๆนิดนึงเหมือน
เนี่ยรู้เลยอะ
เทน้ำน้ำก็กลิ้งมา
ใช่เหรอครับ
จริง
น้ำกิ้งบนใบบัวทำไงอะ คะ
Oh my gosh วันนี้นะวันนี้นะวันนี้นะดีตั้งแต่โลตัสแล้วนะวันนี้นะ
ทุกคนครับ
ค่ะกันมาก
อย่างที่บอกนะว่าตัวหมอนเนี่ย ถ้าใคร plan จะเปลี่ยนกดได้นะราคาใช่
อันนี้ก็ได้ค่ะพี่
เพราะว่าหมอนที่กันไรฝุ่นส่วนใหญ่เนื้อตัวผ้ามัน
ว่าเราน้ำลายไหล
มันจะประมาณใช่ใช่ใช่
จะเป็นเหมือนพลาสติกนิดนึง แล้วมันคือข้อดีของมันคือมันสกรีนลายทั้งใบอะแล้วมันสวยอะ
มันรู้เปิดไปแล้วรู้ว่าเป็นแบบแบรนด์อะ
พี่ถามแทนมันเพื่อนในไลฟ์เลย ผมถามมาเมื่อกี้บอกถ้าหนูนอนน้ำลายไหลพี่พีทนอนน้ำลายยืดไหมคะ
ไม่ครับ
จริงเหรอ
ไม่ถามผมจริง
ถามจริง
ขอเป็นคำถามค่ะแล้วคุณแก้วปุกล่ะคะ
ค่ะ โอ้โหจะเหลือละค่ะลูกสาวฉันจะเหลือละค่ะ
อยู่ทั้งก้นน้ำลายไหลตด ล้อเล่น
ไม่แต่เมื่อคืนหนูกลหนักเลยนะ หนูน่าจะเหนื่อยมากอ่ะ
พี่ได้ยินเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงแบบดังมากดัง
คนยังไง เอ้ยอันนี้ยาวไปตายแล้วแบบนั้นอะถ้าอย่างนั้นต้องปลุกอะ
เนี่ยจริงๆเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมก๊ะ
ผู้หญิงที่กลเป็นของเธอ
ผู้หญิงที่คนดังคนนี้เป็นของเธอนะ
ผู้หญิงที่กลดังคนนี้เป็นของเธอ
ผู้แพ้กรุงเทพ
หนูเหลืออะไรดีบ้างเนี่ย
ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
นางลายมากแววตา
จบ